โอเคครับผมวันนี้บรูโน่เลิกเรียนแล้วจะพาบรูโน่มาบินโดรนกันใช่ไหม
ใช่
อันนี้จะมาฝึกบินโดรนกันที่สวนสาธารณะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆนะคนไม่ค่อยเยอะนะครับผมเดี๋ยววันนี้พาบรูโน่อุ๊ยเปิดแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
เปิดงานเลย
รีบเปิดจังเลยอ่ะ
ก็หนูชอบนะ
เราต้องไป set up ตัวโดรนก่อนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งบินขึ้นนะนี่อุปกรณ์บรูโน่เตรียมพร้อมแล้ว
นี่ไงนี่ไงโดนี่ไง
นี่ไง
เดี๋ยวไปโน่เอาใส่
อันนี้อะไร
อันนี้คือแบต
แบตเตอรี่ใช่ไหม
ใช่แบตเตอรี่เอาไว้จะมาใส่โดรน
โอเค ใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้เป็นตัวหลักของเราเลยเป็นโดรนนะครับวันนี้ที่เราจะเอามาบินกันก็คือตัว
ป๊าป๊า
เจ้า DJI Air3 นี่นะครับ
ป๊าป๊าเอาตัวเล็กไหมเอาบอกว่าเอา
เดี๋ยวขอตัวไป set up กันก่อนนะครับ นี่หลังจากเรา set up กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็เตรียมมาบินกันเลยนี่ตรงนี้
บินกันเลยอะ
โนจับสินี่ต้องถือให้แน่นนะครับตัวนี้ โอเคหลังจากที่เรา set up กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมขึ้นบินกันเลยนะครับ ตรงนี้
Oh, that's it.
โอเค ต้องให้อยู่ห่างไกลจากผู้คนนะครับตรงนี้ค่อนข้างโล่งเลยนะเพราะว่าวันนี้จะให้บรูโน่มาฝึกบินนะมันอันตรายนะครับผม เด็กๆน้องๆนะครับผมต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับผมถ้าเกิดอยากจะมาลองบินโดรนแบบบรูโน่ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค เริ่มต้นมันสามารถขึ้นบินได้ทั้ง2อย่างนะครับผมสามารถกดตรงนี้ได้เลยหรือว่ากดตัว auto ก็ได้ auto take off นะครับผมโอเคบรูโน่กด auto ได้ไหม
ได้
กดไปที่หน้าจอโอเค
บินไปนะ
ตัวโดรนขึ้นบินแล
โอ้วัดน่าตก้
วไปแล้ว โอเคขึ้นไปเลย
โอ้จะไปบินไปไหน
สูงพอแล้ว เดินหน้าได้เดินหน้าตัวไหน ถูกต้อง
ไปจะบินไปไหน
ค่อยๆเดิน นะครับผมสำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะเล่นโดรนนะต้องมีผู้ปกครองด้วยนะครับเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ย คนจะเล่นโดรนได้ต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับผมถึงจะสามารถขึ้นทะเบียนโดรนได้ โอเค ไปถึงไหนละ
ไหนอะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไงข้างบนหัว
นี่ไงตรงนี้
เห็นไหม ต้องระวังด้วยนะอย่าให้โดรนหายไปจากสายตานะต้องบินเล่นๆอยู่ตอนนี้ โอเค บรูโน่หมุนไปเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วบรูโน่อย่าไปใกล้นะ
ฮะ ระวังนะระวังนะ
โอเค
ระวังนะระวังนะเดี๋ยว
มาแล้ว landing แล้ว
เริ่มแล้วนะ
อย่าเข้าไปใกล้นะครับตรงนี้อันตรายนะ ใบพัดโดรนคมมาก
มาแล้ว
โอเคมาถึงเรียบร้อย
โอเค
ภารกิจสำเร็จใช่ไหม วันนี้ ถือว่าทำได้ดี เป็นไงบ้างวันนี้ สนุกไหม
สนุก
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ จะพาบูโน่มาบินโดรนบ่อยๆเลย บูโน่จะได้บินเก่งๆใช่ไหมครับ โอเคสำหรับวันนี้บูโน่ก็ประมาณนี้นะครับ พาบูโน่มาบินโดรนหลังเลิกเรียนนะครับผมนะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม
แล้วก็อย่ากดกระดิ่งด้วย
โอเค ถูกต้องสำหรับคลิปหน้าบูโน่จะไปเที่ยวไหนจะไปทำอะไรฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บาย